ไง ฉันชื่อมิล่า และนี่คือสัตว์วิเศษของฉันมอร์เฟิลเขาสามารถแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้ อืมพ่อคะรู้ไหมว่าไดโนเสาร์กินอะไร
อืม พ่อไม่แน่ใจ
ไอศกรีม
<laughs> อาจจะ ฮะเราใช้เวทมนต์ของบราเธอร์ไทม์ย้อนเวลากลับไปดูได้ไหมคะ
ได้สิ แต่ระวังอย่าเอาอะไรผ่านประตูกลับมาล่ะ
ตกลง
ตกลง ฮะ ฮะนี่ลูกแองไคโลซอรัส ลูกไทรเซราทอปส์ แล้วก็ลูกสเตโกซอรัส อ้า
สวัสดีไดโนเสาร์น้อย
ฮะดูสิมอร์เฟิลตอนนี้เรารู้แล้วว่าไดโนเสาร์ชอบกินอะไร เฟิร์น มอส และลูกสน
ไม่นะ
ฮะ ไม่ต้องห่วง เราจะพาลูกๆคุณกลับมาเอง
หมอ
ขอโทษค่ะพ่อ เปลี่ยนร่างเป็นรถแข่งเพื่อตามจับมันมอร์เฟิล
นี่ไดโนเสาร์น้อย
อืม บางทีเขาอาจจะมาหาถ้าเธอแปลงร่างเป็นไทรเซราทอปส์เหมือนกัน
เออ ต้องไม่ใช่ในเมืองฉันเออมานี่ไดโนเสาร์น้อย อ้ายอุ้ยอุ้ยโอ้ยอุ้ยอาอา
ไดโนเสาร์
อืม เราต้องการของใหญ่ๆ เพื่อพาเขากลับไปที่บราเธอร์ไทม์มอร์เฟิลเปลี่ยนร่างเป็น รถไฟไดโนเสาร์ อืม ทำไมเขาไม่ยอมมากับเรา ฉันคิดออกแล้ว เย้ เอาละกลับบ้านกันเถอะ ขอโทษที่ปล่อยให้ไดโนเสาร์หลุดออกมาค่ะพ่อ เราห้ามเขาไม่ทัน
<laughs> ไม่เป็นไร พวกเขาแค่อยากมาผจญภัย เหมือนใครบางคนที่พ่อรู้จัก
<laughs> แล้วเราก็รู้ว่าอาหารที่สเตโกซอรัสชอบ คือลูกสน <laughs>
พ่อคิดออกแล้ว มีใครหิวบ้าง
ผมมาเฟิล
งั้นไปกินอาหารเย็นกัน